ทองคำเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับบ้านเราเพียงอย่างเดียว เราต้องไปอ้างอิงราคาในตลาดโลกด้วย วันนี้ก็เลยมีทองคำแท่ง 5 แท่งนะคะ ที่นำมาฝากแฟนๆ Smart Biz กันแล้วก็จะชวนมาคุยค่ะ พาย้อนกลับไปดูเรื่องของราคาทองคำในตลาดต่างประเทศก่อนนะคะ ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบันนี้ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยราคาทองคำขยับขึ้นมามากพอสมควรค่ะ แต่ในสัปดาห์นี้ราคาทองคำมีการอ่อนตัวลงไป เดี๋ยวมาไล่เลียงให้ฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำในตลาดโลกบ้างค่ะ โดยราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยปรับตัวลดลงไปแต่ระดับต่ำที่สุดในรอบ 2 เดือนทีเดียว หลังจากขยับขึ้นมาแล้ว 16% นับตั้งแต่ต้นปี ซึ่งราคาทองคำแบบสปอตนะคะ หรือว่าสัญญาที่สามารถซื้อขายได้ทันทีในตลาดเอเชียเคลื่อนไหวต่ำกว่า 1,225 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ลดลงไป 3% เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนแต่ทันทีที่ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ออกมาบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังเผชิญกับความเสี่ยงต่างๆ ที่เกิดจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก ก็เลยเป็นแรงกดดันให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังนะคะว่า ราคาทองคำจะสวนทางกับค่าเงินดอลลาร์ เมื่อดอลลาร์อ่อนค่าราคาทองคำก็เลยขยับขึ้นเมื่อคืนนี้พุ่งไปทันทีเลยนะคะ 2.3% ไปอยู่ที่ 1,260 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ โดยประธานนักกลยุทธ์การตลาดของ Convergex นะคะ นิโคลา โคลัสค่ะบอกว่าราคาทองคำเนี่ยก็เหมือนกับสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ ที่ขึ้นอยู่กับความต้องการแล้วก็ปริมาณการผลิต แต่ทองคำเนี่ยต่างจากน้ำมันค่ะ เพราะว่าทองคำไม่ได้มีปริมาณล้นตลาดเหมือนกับน้ำมัน และแม้ว่าราคาทองคำจะปรับตัวลงในช่วงสัปดาห์นี้ แต่บรรดานักวิเคราะห์ก็เชื่อว่าราคาทองคำน่าจะยังอยู่ในกรอบ 1,180 ถึง 1,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์จนกว่าจะเห็นการฟื้นตัวอย่างชัดเจนของเศรษฐกิจสหรัฐ
全球的股市暴跌
และจากข้อมูลสภาทองคำโลกก็พบว่าปริมาณการผลิตทองคำชะลอตัวลงไปเมื่อปีที่แล้ว
以及美元指数的下滑，几个因素才会持续的下。
แต่แนวโน้มก็ยังลดลงต่อเนื่องในปีนี้ด้วย สวนทางกับความต้องการซื้อจากนักลงทุน รวมถึงในตลาดเกิดใหม่โดยเฉพาะในจีนและอินเดียที่ยังคงปรับตัวสูงขึ้นส่วนธนาคารกลางจีนก็เพิ่งเปิดเผยข้อมูลการถือครองทองคำในเดือนกุมภาพันธ์ว่าเพิ่มขึ้นมา 0.6% มาอยู่ที่ประมาณ 57 ล้านออนซ์จาก 51 ล้านออนซ์ในเดือนมกราคม ก็ถือว่าเป็นปริมาณถือครองทองคำเพิ่มขึ้น 6 ล้านออนซ์ทีเดียวภายในช่วงเวลาแค่ 1 เดือนเท่านั้นค่ะ